โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะช่วง Data Character Gundam นะครับผม เราก็ยังอยู่กับซีรีส์ Double O ชื่อคลิปในครั้งนี้มันออกจะดูจิตๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับกันดั้มอยู่นะครับผม ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึง Gundam Kyrios Gust ครับผม Gundam Kyrios Gust เนี่ยเป็นกันดั้มที่ปรากฏตัวอยู่ในปี 2307 นะครับผมก็คือช่วงสมัย Celestial Being เนี่ยเข้าทำการแทรกแซงใหม่ๆเลยนั่นเองครับผม แต่ว่าตัวละครตัวนี้นั้นก็ไม่ได้พูดถึงในเนื้อเรื่องหลักนะครับผมก็เหมือนเดิมจะไปพูดถึงในเนื้อเรื่องของการขายของเล่นนะครับผมก็คือซีรีส์ Double OV เช่นเดิม Gundam Kyrios Gust นั้นมันคือการที่ Gundam Kyrios นั้นได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมลงไปครับผมโดยอุปกรณ์เสริมตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า GN Vernier Unit เป็น thruster แบบพิเศษซึ่งถูกสร้างขึ้นมาให้กับ Gundam Kyrios โดยเฉพาะเลยนั่นเอง ถ้าเกิดว่า Gundam Kyrios เนี่ยได้มีการติดตั้งตัวของ GN Vernier เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นกันดั้มที่มีความเร็วสูงที่สุดในบรรดากันดั้มทั้งหมดที่ Celestial Being สร้างขึ้นมาเลยครับผมเรียกว่ามีการเคลมมาเป็นที่เรียบร้อยว่ากันดั้มที่มีความเร็วสูงสุดในบรรดากันดั้มทั้งหมดที่ Celestial Being เคยสร้างมา ก็คือ Gundam Kyrios Gust ครับผมซึ่งมีการติดตั้ง GN Vernier Unit ตัวนี้เข้าไป ในเนื้อเรื่องไม่มีการพูดถึงนะครับผมว่าเร็วขนาดไหน แต่บอกว่าเร็วที่สุดในบรรดากันดั้มทั้งหมดนะครับผม แล้วตัวของ GN Vernier เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้กันดั้ม Kyrios นั้นกลายเป็นกันดั้มที่มีความเร็วสูงสุดอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ามันยังมีคุณสมบัติพิเศษที่จะทำให้กันดั้ม Kyrios นั้นสามารถต่อสู้ในชั้นบรรยากาศชั้น atmosphere ได้ด้วยนะครับผมโดยกันดั้มที่สามารถต่อสู้ในชั้นบรรยากาศ atmosphere ได้เนี่ยมีเครื่องเดียวก็คือ Kyrios นั่นเองครับผมที่สามารถต่อสู้ในชั้นบรรยากาศระดับนั้นได้ เนื่องจากว่าตัวของ thruster นี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้ต่อสู้ในชั้นบรรยากาศตัวนี้อยู่แล้วครับผม ชื่อรหัสของกันดั้ม Kyrios เนี่ยมันจะมีรหัสว่า AF G02 นะครับผม AF ก็คือ Atmosphere Fighter ก็คือสามารถต่อสู้ในส่วนนั้นได้เลยนะครับผม ส่วน G02 ก็คือตัวของ Gust Unit 2 นั่นเองครับผม แปลว่ามี Gust Unit 1 ด้วย แต่ในเนื้อเรื่องก็ไม่ได้พูดถึงตัวของ Unit 1 นะครับผม แต่ว่า Kyrios เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัว Unit ที่ 2 นั่นเองครับผม มีความเป็นไปได้ว่า Unit ที่ 1 เนี่ยอาจจะถูกยกเลิกการสร้างไปแล้ว หรือไม่ก็กลายเป็นรุ่น prototype ของตัวนี้ไปนั่นเอง โอเค ต่อกันเลยดีกว่าครับผม สามารถต่อสู้ในชั้นบรรยากาศ atmosphere ได้ไม่พอนะครับผม ตัวนี้สามารถที่จะฝ่าชั้นบรรยากาศจากโลกไปถึงอวกาศได้ด้วยนะครับผม โดยในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าในปี 2307 เนี่ยกันดั้มของ Celestial Being สามารถที่จะทะลุชั้นบรรยากาศโลกได้นะครับผม โดยมันเป็นการที่อวกาศมาสู่โลกนั่นเอง จะเป็นตัวของ Kyrios กับ Verchiel นะครับผม แต่ว่ากลับกันกันดั้มไม่สามารถที่จะขึ้นอวกาศจากโลกไปถึงชั้นบรรยากาศโลกได้ด้วยตัวของมันเองนะครับผม มันจะต้องมีเรื่องของการขนส่งนั่นเองครับผม แต่ว่าตัวของ Kyrios Gust นั้นสามารถที่จะฝ่าชั้นบรรยากาศได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องไปใช้การขนส่งลิฟต์วงโคจร การขนส่งผ่านยานอะไรพวกนี้เลยนะครับผม มันเป็นกันดั้มเครื่องแรกเลยที่ทำได้ในจักรวาลของ Double O แล้วหลังจากนั้นก็จะมีกันดั้มเครื่องอื่นนะครับผมสามารถทำได้โดยคิริออสนี่แหละเขาคือผู้บุกเบิกเลยนะครับผมที่สามารถจะต่อสู้ในชั้นบรรยากาศ atmosphere ได้ และสามารถทะลุชั้นบรรยากาศจากโลกไปถึงอวกาศได้ด้วยนะครับผมโอเคต่อเลยดีกว่า ตัวของคิริออสตัวนี้นะครับผมจะมีการทำอาวุธใหม่ให้กับมันด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามันต่อสู้ในชั้นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าไม่มีใครทำได้เว้ยก็เลยต้องมีการสร้างอาวุธที่สามารถใช้งานในระดับนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นตัวของ GN Long Barrel Cannon ครับผมโดยปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะตรงข้ามกันกับปืนของ Dynament นะครับผมปืนของ Dynament เนี่ยจะมีอยู่กระบอกหนึ่งครับผมก็คือ Stratosphere Altitude Gun มันคือปืนที่ยิงจากโลกขึ้นอวกาศใช่ไหมครับผมส่วนปืนของคิริออสเนี่ยมันจะตรงข้ามกันครับผมก็คือมันสามารถยิงจากอวกาศลงมาโลกได้ครับผมเอาซะงั้นเล่นงี้เลยเหรอเนี่ยโดยตัวของปืนกระบอกนี้นะครับผมมันสามารถที่จะยิงจากอวกาศลงโลกได้ตามที่บอกไว้เลยนะครับผมเรียกว่า OP แต่ว่าพลังในการทำลายล้างเนี่ยไม่ได้ถึงระดับของ Dynament หรอกนะครับไอ้ Dynament นี่มันเวอร์เกินไป อันนี้เนี่ยก็แค่ยิงมาเป็นไรเฟิลทั่วไปแค่นั้นเองครับผมแค่ว่ารัศมีในการยิงเนี่ยมันยิงไกลเท่านั้นเองครับผมจุดเด่นของปืนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ระยะที่ไกลนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นของปืนนี้ก็คือมันเป็นปืนที่ถูกจูนมาให้ต่อสู้ในสภาวะชั้นบรรยากาศที่ไม่เสถียรของ thermosphere และ atmosphere นั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าเราเอา mobile suit เครื่องอื่นไปต่อสู้ในชั้นบรรยากาศระดับ atmosphere เนี่ยตัวของอาวุธปืนนะครับผมอาจจะทำให้ไม่สามารถยิงได้อย่างแม่นยำนะครับผมเนื่องจากว่าโดนสภาวะสภาพอากาศของชั้นบรรยากาศนั่นเองครับผมกดดันเข้าไปตัวของปืน Kyrios เนี่ยมันจะทำให้ปืนนั้นสามารถยิงได้ในชั้นบรรยากาศระดับนั้นด้วยความแม่นยำที่สูงนั่นเองครับผมถึงแม้ว่าจะมีการติดตั้งตัวของ GN Vernier เข้าไปที่ส่วนของขานะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมปรับแต่งเล็กน้อยนะครับผมทั้งปืนแล้วก็ทั้งตัวของส่วนหัวจรวดนะครับผมเราจะเห็นว่าตัวของหัวจรวดเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผมจากสีดำให้กลายเป็นสีขาวโดยของที่มีการใส่เข้าไปทั้งหมดนี่แหละครับผมถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับในการต่อสู้ระดับชั้นบรรยากาศ atmosphere ทั้งสิ้นนะครับผมส่วนของหัวจรวดที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมาะสมในการต่อสู้ระดับนั้นนั่นเองโอเคเราก็พูดถึงระดับพื้นฐานของคิริออสตัวนี้กันไปแล้วอะเนาะเรามาดูที่ประวัติของไอ้หมอนี่กันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมันไปสู้กันตอนไหนเหตุการณ์ที่เท่าไหร่นะครับผมก็ Kyrios Gust นั้นจะเป็นการปฏิบัติการในช่วงเหตุการณ์ที่เรียกว่า Meteor Narc ครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ทางของสหภาพยูเนียนเนี่ยได้มีการปกปิดข่าวของการปฏิบัติการของ Gundam Kyrios Gust เอาไว้ครับผมเป็นการปิดข่าวรวมไปถึงการสร้าง fake news ให้คนหลงเชื่อด้วยนะครับผมมันเลยเป็นที่มาของชื่อคลิปในครั้งนี้นั่นเองโอเคเราก็มาพูดกันเลยดีกว่าเหตุการณ์ของ Kyrios Gust นะครับผมจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากตัวของ Celestial Being ได้เริ่มทำการเข้าแทรกแซงด้วยกำลังอาวุธหลายเดือนแล้วนะครับผมโดยเหตุการณ์เนี่ยไม่ได้ระบุเดือนอย่างชัดเจนว่าอยู่ประมาณไหน แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีการบ่งบอกว่าเกิดขึ้นหลังจากตอนที่ตัวของดีโนเมนนั้นได้ใช้ปืนของ Stratosphere Attitude Gun ไปแล้วนั่นเองครับผมใช้ปืนกระบอกนั้นไปแล้วครับ ก็ถือว่ารู้ไทม์ไลน์คร่าวๆแล้วนะครับผมว่าอยู่ในช่วงไหนของซีรีส์นั่นเอง แล้วก็มาพูดถึงเหตุการณ์กันเลยดีกว่าครับผม Meteor Narc นั้นมันเป็นเหตุการณ์อะไร มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าดาวเคราะห์น้อยในวงโคจรของดาวอังคารนะครับผมขนาดใหญ่มหึมา จู่ๆมันได้มีการเคลื่อนไหวและตกลงสู่โลกนั่นเองครับผม โดยดาวเคราะห์น้อยนี้จู่ๆก็ตกลงสู่โลกอย่างไม่ทราบสาเหตุเลย แล้วถ้าเกิดว่ามันตกสู่โลกนะครับผมจะทำให้สภาพแวดล้อมของโลกนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับผมเรียกว่าคนตายกันเป็นเบืออย่างแน่นอนนั่นเองครับผมจัดว่าเป็นเหตุการณ์วิกฤตระดับโลกเลยนั่นเองครับผมซึ่งทางของกองทัพสหภาพยูเนียนเนี่ยได้รับมอบหมายให้ไปทำลายดาวเคราะห์น้อยนี้นะครับผมก่อนที่จะตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองครับผมเรียกว่าก็จัดกำลังคนกันไปเพื่อไปทำลายดาวเคราะห์น้อยนี้นะครับผมส่วนทางของ Celestial Being เนี่ยก็อยากจะไปเหมือนกันครับผมแต่ว่าไปไม่ได้เนื่องจากว่าแผนการในการทำลายดาวเคราะห์น้อยดวงนี้นั้น Celestial Being ถูกสั่งห้ามจากเวด้าครับผมว่าไม่ให้ไปเวด้าสั่งห้ามครับผมแล้วทำไมเวด้าถึงสั่งห้ามวะมันเป็นเหตุการณ์วิกฤตระดับโลกเลยนะเว้ยมันเป็นเพราะว่าเวด้าเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่ดาวเคราะห์น้อยนั้นแล้วไปช่วยพวกยูเนียนทำลายเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ได้ว่าพวกยูเนียนเนี่ยอาจจะคิดว่าเรามีความเกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์น้อยดวงนั้นหรือเปล่า ซึ่งมันเกี่ยวจริงๆครับผมไอ้ดาวเคราะห์น้อยที่มันจะตกลงสู่โลกอะดาวเคราะห์น้อยนั้นเป็นของ Celestial Being ครับแล้วไอ้ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับ Celestial Being ตรงไหนวะเราต้องดู Double O นะครับผมเราจะรู้ว่า Double O ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าทางของ Celestial Being นั้นได้มีการซ่อนฐานทัพ ซ่อนโรงงานผลิต Mobile Suit หรือว่าซ่อนอุปกรณ์ของ Mobile Suit ต่างๆนานาเนี่ยไว้ที่ดาวเคราะห์น้อยนั่นเองครับผมเราจะเห็นในช่วงของครึ่งหลัง แต่ว่าช่วงครึ่งแรกมันก็ซ่อนอยู่อย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองครับผมแล้วไอ้ดาวเคราะห์น้อยที่มันจะตกลงสู่โลกนั่นแหละครับผมเป็นโกดังลับเก็บอาวุธของ Celestial Being ครับชิบหายสิมึง ถ้าเกิดว่าจู่ๆ Celestial Being เข้าไปแทรกแซงในเหตุการณ์นี้เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้เกิดความขัดแย้งนี่มึงจะไปทำซากอะไรพวกสหภาพยูเนียนอาจจะสงสัยได้ว่า Celestial Being นั้นเกี่ยวพันกับดาวเคราะห์น้อยนั้นนั่นเองครับผมเวด้าเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยสละอีโกดังนี่ไปเลยดีกว่าช่างแม่งนะครับผมไม่ต้องไปสนใจเราจะได้ปลอดภัยนั่นเองครับผมเวด้าเนี่ยเห็นความเป็นอยู่ขององค์กรนั่นเองครับผมแต่ว่าทางของ Celestial Being คนอื่นๆนะครับผมก็คือตัวของซูเมเลกิเอยล็อกออนเอยเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยเราต้องไปว่ะไม่ไปไม่ได้เพราะว่า คิดเหรอว่าไอ้พวกยูเนียนเนี่ยมันจะทำลายดาวเคราะห์น้อยได้เว้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะเว้ยเทคโนโลยีของตอนนั้นนะครับผมไอ้พวกนั้นมันยังไม่มีจิงขับนะเว้ยไม่ก็เป็นแค่แฟกเป็นอะไรธรรมดานะครับผมเทียเหลินอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะทำลายได้เลยเว้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันตกลงสู่โลกขึ้นมาจริงๆเนี่ยชิบหายกันหมดทั้งโลกนะมึงอย่างนี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นการขัดคำสั่งของเวด้านั่นเองครับผมทางของ Celestial Being จะได้เริ่มมีการวางแผนนะครับผมว่าจะทำยังไงเนี่ยเราถึงจะไปเนียนช่วยพวกนั้นได้วะแล้วก่อนที่เราจะพูดถึงจุดเนียนนะครับผมเราขอมาพูดถึงว่าทำไมดาวเคราะห์น้อยหรือว่าโกดังลับของ Celestial Being จู่ๆเคลื่อนไหวแล้วจะไปพุ่งชนโลกนะครับผมไอ้นี่มันคืออุบัติเหตุครับผมจู่ๆเนี่ยโกดังของ Celestial Being มันเกิดระเบิดขึ้นมานั่นเองครับผมโดยการเกิดระเบิดนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุโดยเกิดขึ้นมาจากที่ว่าแหล่งเชื้อเพลิงซึ่งเก็บวัตถุไวไฟของ Celestial Being ในโกดังนั้นนะครับผมมันเกิดระเบิดขึ้นมานั่นเองแล้วมันก็เลยเป็นสาเหตุครับผมที่ทำให้ตัวของดาวเคราะห์น้อยนั้นมันเคลื่อนไหวจากแรงระเบิดให้ไปสู่วงโคจรของโลกแต่ว่ามันก็มีข้อสงสัยอยู่นิดนึงนะครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้อธิบายไว้สักเท่าไหร่เลยก็คือว่าจู่ๆมันจะระเบิดได้ยังไงมันไม่มีคนหรืออะไรอยู่ในโกดังนั้นเลยนะครับผมไม่มีคนอยู่เลยแล้วระเบิดได้ยังไงแล้วมันเนี่ยดันไปซิงก์กับเหตุการณ์ที่ว่าสหภาพยูเนียนเนี่ยกำลังขนส่งดาวเคราะห์น้อยจำนวนมากนะครับผมจากวงโคจรของดาวอังคารไปที่ลากันวันเพื่อที่จะสร้างอาณานิคมอวกาศนั่นเองครับผมมีความเป็นไปได้ไหมว่าเนื้อเรื่องที่ว่ากำลังขนดาวเคราะห์น้อยไปสร้างอาณานิคมนั่นเนี่ยมันดันขนแล้วไปชนกับดาวเคราะห์น้อยของ Celestial Being ขึ้นมาแล้วเลยเกิดระเบิด ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับผมในส่วนนี้เนื้อเรื่องไม่ได้พูดไว้ก็อย่างที่ว่านี่เป็นแค่การคาดการณ์นะครับผมก็แรงระเบิดนั้นนั่นแหละทำให้ตัวของดาวเคราะห์น้อยนั้นเคลื่อนไหวไปสู่ชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองครับผมพวกของทางยูเนียนก็เลยต้องเข้าไปทำลายแต่ว่าทำลายไม่ได้นะครับผมอย่างที่บอกเลยว่าอุปกรณ์ของพวกนั้นมันยังไม่ไฮนะครับผมมันยังเป็นอุปกรณ์ที่อ่อนกว่าทาง Celestial Being อยู่หลายปีเลยครับผมไม่สามารถที่จะทำลายดาวเคราะห์น้อยนั้นได้นะครับผมเวด้าก็รู้ถึงความจริงข้อนี้ครับผมว่าพวกยูเนียนนั้นไม่สามารถที่จะทำลายดาวเคราะห์น้อยนั้นได้อยู่แล้ว และทำไมเวด้าถึงปล่อยไป เพราะว่าเวด้าเนี่ยได้มีการคำนวณแล้วครับผมว่าไอ้ดาวเคราะห์น้อยนั่นน่ะมันน่าจะระเบิดเอง เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยเดี๋ยวมันระเบิดเองนะครับผมทำไมถึงคิดอย่างนั้น เพราะว่ามันคือโกดังเก็บอาวุธของ Celestial Being ถูกต้องไหมครับผม ถ้าเกิดว่าโกดังเก็บอาวุธของ Celestial Being ระเบิด ซึ่งมันอยู่ข้างในดาวเคราะห์น้อยนั้น ถ้าระเบิดขึ้นมาจริงๆ ดาวเคราะห์น้อยนั้นมันก็ต้องแตกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเลย เวด้าได้มีการคาดการณ์เอาไว้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันเดี๋ยวมันจะระเบิดไปเอง เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ว่าสิ่งที่เวด้าไม่ได้คิดนะครับผมก็คือว่าหลังจากการระเบิดของดาวเคราะห์น้อยนั้น มันก็จะแตกเป็นชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยใช่ไหมครับผมกลายเป็นฝนดาวตกตกลงสู่โลกนั่นเองครับผม แล้วถ้าเกิดตกลงสู่โลกขึ้นมา โลกก็ชิบหายได้อยู่ดีนั่นเองครับผมเวด้าไม่ได้คิดในส่วนนั้น แต่ว่าซูมาริกิลีโนริกะก็ได้คิดไว้แล้วว่ามันต้องเกิดอย่างนี้แน่นอน ยังไงเราก็ต้องหาทางที่จะไปช่วยพวกนั้นในการทำลายดาวเคราะห์น้อยอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำลายตัวของดาวเคราะห์น้อยขนาดเต็ม แต่ว่าก็ต้องทำลายเศษชิ้นส่วนที่ตกลงสู่โลกอยู่ดีนั่นเองครับผม ซึ่งในจุดนี้นะครับผมก็ได้เริ่มมีการวางแผนตีเนียนว่าเฮ้เราจะไปเนียนยังไงดีวะเพื่อไปช่วยพวกยูเนียนเนี่ยในการทำลายเศษซากของดาวเคราะห์น้อยนะครับผมเซซุนาก็มีการโพ่งพ่างขึ้นมาเลยบอกว่าก็ขับกันออกไปเลย จบแค่แหละไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ล็อกออนก็เห็นด้วยกับเซซุนะนะครับผมว่า ก็ขับออกไปดื้อๆเลยแหละไม่ต้องไปสนใจเหตุผลมันนะครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนี่หว่าไอ้ที่ว่าทำแบบนี้มาก่อนก็คือเหตุการณ์ที่ล็อกออนนั้นได้ใช้ปืนของ Stratosphere กันนั่นเองครับผมยิงช่วยเหลือคนอื่นถูกต้องไหมครับผมโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแทรกแซงสงครามเลยแม้แต่น้อยเว้ยไม่ต้องคิดมากหรอกขับออกไปช่วยเลยนะครับผมแค่นั้นเองก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์วุ่นวายเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยไอ้พวกนั้นมันก็ต้องเข้าใจเราเว้ยไม่ต้องมาหาทางจับผิดเราหรอกนะครับผมก็จะเป็นแบบนั้นนั่นเอง ซึ่งก็โอเคลงมติว่าโอเคเอาตามนั้นแหละนะครับผมก็ได้เริ่มปฏิบัติการไป โดยคนที่ได้เริ่มปฏิบัติการในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับผมจะมีอยู่ 3 คนก็คือล็อกออนเซซุนะแล้วก็อเลลูยานั่นเองครับผมทีเอเลียไม่อยู่นะครับผมทีเอเลียเนี่ยรับภารกิจอื่นอยู่นั่นเองครับผมเลยไม่ได้เข้าร่วมในศึกครั้งนี้นั่นเองครับผมถึงแม้ว่าทีเอเลียจะอยู่นะลองคิดดูว่ามันจะขัดเวด้าไหมอ่ะในตอนนั้นน่ะมันคงไม่ขัดหรอกนะครับผมคนที่ทำภารกิจคงจะมีอยู่ 3 คนเช่นเดิม โดยตัวของเซซุนะนะครับผมจะได้ใช้ Avalanche Exia นะครับผมในการที่จะไปช่วยเหลือในครั้งนี้ เนื่องจากว่า Avalanche Exia เนี่ยมีความเร็วที่สูง และสามารถจะต่อสู้ในชั้นบรรยากาศได้ในระดับหนึ่งนั่นเองครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ถึงระดับของคิริออสก็ตาม แต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่ง ส่วนทางของล็อกออนก็จะใช้ดินาเมนที่มีการใช้ตัวของ Stratosphere กันนะครับผมก็จะยิงเศษซากของดาวเคราะห์น้อยนั้นตั้งแต่อยู่ในชั้นบรรยากาศก่อนที่จะตกลงสู่โลกนั่นเอง ส่วน Kyrios Gust นะครับผมก็จะถูกใช้งานในเหตุการณ์ครั้งนี้ และก็จะเป็นครั้งเดียวที่ได้ใช้งานนะครับผมเนื่องจากว่าหลังจากนี้ก็จะกลายเป็นเหตุการณ์ต่อจากอนิเมะนั่นเองครับผมก็เลยไม่ได้ถูกใช้งานต่อแล้ว โอเค พี่จะมาแจกแจงหน้าที่ของ 3 คนนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือตัวของ Kyrios Gust นะครับผม Kyrios Gust เนี่ยจะรับหน้าที่ฝ่าชั้นบรรยากาศนะครับผมไปทำลายเศษชิ้นส่วนของดาวเคราะห์น้อยนั้นก่อนนะครับผมต่อมาก็คือตัวของล็อกออนครับล็อกออนเนี่ยจะทำหน้าที่ยิงเศษชิ้นส่วนนั้นจากโลกนะครับผมต่อมาคือของเซซุนะเซซุนะเนี่ยจะรับหน้าที่อยู่ 2 อย่างนะครับผมอย่างแรกก็คือเบิกฟ้าให้กับล็อกออนครับผมก็คือการปัดก้อนเมฆเพื่อให้ล็อกออนนั้นมีช่องยิง อย่างที่ 2 ก็คือ เก็บตกเศษชิ้นส่วนที่คิริออสนั้นพลาดไปครับผมเรียกว่ารับตำแหน่ง 2 อย่างเลยเนาะเพราะว่าเซซึนะเนี่ยได้ขับอวาเลนเอ็กเซียนะครับผมซึ่งมีความเร็วที่สูงอยู่แล้วอ่ะเนาะสามารถที่จะทำทั้ง 2 อย่างได้สบายนะครับผมก็ให้เซซึนะเนี่ยรับหน้าที่ 2 อย่างไปเลย และในเหตุการณ์นี้เนี่ยนอกเหนือจากพวก Celestial Being แล้วยังมีอยู่คนหนึ่งครับผมเป็นตัวละครหลักของทาง Double OV ก็คือเดโบล่านั่นเองเดโบล่านั้นเธอสังกัดอยู่ที่องค์กรสหประชาชาติ เธอนั้นได้เห็นการทำงานของ Kyrios Gust นะครับผมในระยะหลายร้อยกิโลเมตรเลยเพราะว่าเธอเนี่ยก็ช่วยทำลายอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วเธอได้ตั้งฉายาให้กับ Kyrios นะครับผมว่านางฟ้าผู้เปล่งประกายครับผมเรียกว่าเป็นการที่ตั้งฉายาได้อวยสุดๆเลยนะครับผมคิริออสเนี่ยได้ทำการต่อสู้ในชั้นบรรยากาศใช่ไหมครับผมแล้วแบบว่าแสงมันเข้ามันก็เลยเป็นแบบเปล่งประกายไงแล้วมันเด่นอยู่คนเดียวไงเพราะมันสู้อยู่บนฟ้าทั้งที่คนอื่นทำไม่ได้ไงครับผมก็เลยเรียกว่าเป็นนางฟ้าผู้เปล่งประกายนะครับผมซึ่งเธอก็ได้ให้ฉายากับคิริออสไปอย่างนั้นนะครับผมแล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่เพียงแต่เธอเห็นคนเดียวนะครับผมคนทั้งโลกเห็นครับอย่างที่บอกว่ามันเป็นเหตุวิกฤตระดับโลกคนทั้งโลกแหงนมองฟ้าเห็นเหมือนกันครับว่าเห็นเนี่ยกันดั้มของ Celestial Being นั้นได้ช่วยพวกเขาเอาไว้ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าต้นเหตุจะมาจากพวกมันก็ตาม <laughs> อย่าลืมนะครับผมว่าไอ้ดาวเทียมนั่นของ Celestial Being เว้ยต้นเหตุก็มาจากพวกมันนั่นแหละนะครับผมในส่วนนี้แหมก็ทั้งโลกเห็นนะครับผมซึ่งทั้งโลกเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยพวกกันดั้มเนี่ยได้ช่วยพวกเราไว้เรียกว่าได้มองเห็นแง่ดีของทางกันดั้มนะครับผมว่าเฮ้ยนอกเหนือจากการที่ว่าพวกมันเนี่ยเข้ามาแทรกแซงสงครามทำให้โลกวุ่นวายทำให้โลกไม่เป็นปึกแผ่นอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันยังได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยเหมือนกันก็เรียกว่าสร้างกระแสด้านบวกให้กับทาง Celestial Being ไปได้มากอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าทางสหภาพยูเนียนครับผมได้เห็นว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้มันได้รับความนิยมเกินไปแล้วนะครับผมงั้นก็สร้าง fake news แม่งซะเลยนะครับผมปกปิดข่าวครับผมว่า Celestial Being นั้นไม่ได้เป็นคนทำลายเศษชิ้นส่วนนะครับผมแต่ว่าทางสหภาพยูเนียนต่างหากที่เป็นคนทำลายสหภาพยูเนียนนี่แหละเป็นคนที่ช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้นะครับผม Celestial Being ไม่ได้ทำเลยแล้วไอ้ดาวเคราะห์น้อยนี่แหละมันเป็นผลงานของ Celestial Being เว้ย Celestial Being เนี่ยต้องการที่จะก่อการร้ายเลยทิ้งดาวเคราะห์น้อยให้ตกลงสู่โลกเว้ยพวกเรานี่แหละช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้โอ้โหเรียกว่าสร้าง fake news กันรัวๆถึงแม้ว่า fake news นั่นเนี่ยมันจะมีส่วนที่ถูกก็ตามนะครับผมก็คือว่าดาวเคราะห์น้อยนั่นเป็นของ Celestial Being ไงแต่ว่าพวกสหภาพยูเนียนไม่รู้นะครับผมว่าเป็นของ Celestial Being ก็แค่มั่วไปอย่างนั้นเองแต่เสือกถูกไง <laughs> เสือกถูกแค่นั้นเองนะครับผมก็ถูกที่ว่าเป็นของ Celestial Being นะครับผมแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมแต่ว่าสาเหตุของอุบัติเหตุก็อย่างที่พี่ว่าว่ามันอาจจะเกิดมาจากอุบัติเหตุที่จู่ๆระเบิดขึ้นมาเองก็ได้หรือว่าเกิดมาจากที่พวกยูเนียนนั่นแหละไปเคลื่อนไหวดาวเคราะห์น้อยแล้วดันไปโดนของ Celestial Being พอดีพวกยูเนียนเนี่ยก็สร้าง fake news ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมบอกว่าเป็นการก่อการร้ายของทาง Celestial Being แต่ว่าการก่อการร้ายนี้เนี่ยถูกขัดขวางไว้โดยพวกเราเว้ยพวกเรานี่แหละช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้จริงๆไอ้ยะ <laughs> แหมแหมแหมเรื่องเอาหน้าเอาตานี่พวกนี้หิวแสงเหลือเกินนะครับผมแหมเอาตรงๆเลยพวกมันแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมคนที่ทำเนี่ยน่าจะเป็นเดโบล่ามากกว่าซึ่งอยู่ในกองทัพด้วยนะครับผมแต่ว่าเดโบล่าเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำนิดเดียวที่เหลือเนี่ยคุณเธอดูอย่างเดียวเลยนะครับผมดูอย่างเดียวแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังโดยเธอเนี่ยไม่ได้โกหกเลยทั้งนั้นนะครับผมเธอเนี่ยชื่นชม Celestial Being ด้วยซ้ำแต่ว่านะปิดไปก็เท่านั้นน่ะคนทั้งโลกมันเห็นอยู่แล้วนะครับผมเรียกว่าโกหกแบบหน้าด้านๆแต่คือเขารู้กันหมดทั้งโลกแล้วอย่างเงี้ยเขารู้กันหมดแล้วมึงก็ยังจะเสือกโกหกอยู่อีกเหรอนะครับผมแหมแหมแหม <laughs> โอเคก็ผ่านกันไปเลยแล้วกันนะครับผมกับทางของ Kyrios Gust ก็จะมีอยู่แค่นี้ Kyrios Gust นั้นจะไม่สามารถใช้แทนซัมได้นะครับผมเนื่องจากว่าในไทม์ไลน์ของเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ได้ถึงช่วงที่สามารถใช้แทนซัมนั่นเองครับผมตัวนี้ก็เลยไม่มีแทนซัมนะครับผมถึงแม้ว่า Kyrios เนี่ยจะสามารถใช้แทนซัมได้ก็ตามแต่ว่าไทม์ไลน์ก็คือยังไม่ได้ใช้นะครับผมเนื่องจากว่าระบบถูกปิดไว้อยู่นั่นเองอนิเมะฮิเมะ part นี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. Surpass the beat, got the voice to find.